นั่นแหละครับคุณพ่อล่ะพ่อแล
ใช่พ่อไม่กลับเลยเอาเลย
โทษโทษ พ่อผิด <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อยากไปอยู่แต่ไปไม่ถูก <laughs> กลัวแม่เราจะได้ไหม
แม่ไม่ได้โกรธอะไรเลย
ลูกเมียไม่ได้มา
ไม่ได้มาลูกก็อยากมา
เออ
ลูกค่อยพามา แม่เจ้าบอกว่า
อันนี้ นี่น้อง
แม่เจ้าก็เดี๋ยวผมบวชให้พ่อไปด้วย
อ๋อ ใกล้จะบวชยังอะ
ใช่ครับ
บวชที่บ้านยายนั่นเหรอ
ใช่ครับที่นครปฐม
อืมยังไงก็ ติดต่อกันน้อง
รอพ่อตลอด
พ่อขอโทษ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า